สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้กับพ่อกับผมครับพรานแบ่งคนตีผึ้งเนาะพี่น้องเนาะครับผมมื้อนี้ก็เข้าวัดเข้าว่าอีกคือเก่าแล้วครับผม ครับ กลับมากับทีมงานครับผม
แต่ปานนั้นเนี่ยพันหรือไปหาได้ทุรอบนั่น
น้อง พรานเต่าครับผม
เขาก็มาอยู่นี่แหละอยู่จักรลาดนี่แหละ
มื้อนี้ก็ ตีผึ้งวัดพี่น้อง
เอาก็เขามาดงเขามาโลนี่แหละ
บ่ได้ลักบ่ได้ชกดอกพี่น้อง เข้ามาได้ มาก็โอเคครับผม ครับ ที่ต้นพฤกษ์พี่น้องโอ้ เคยขึ้นแต่ต้นพฤกษ์ต้นสุดปลายพี่น้องนี่ต้นนี้ อยู่ต่ำๆครับ เดี๋ยวให้น้องเป็นคนปาดครับผมเพราะว่า เดี๋ยวผมจะถ่ายวิดีโอจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคครับเดี๋ยวขึ้นไป รอลุ้นกันทั้งต้นเลยพี่น้องว่าสีขาวออกรากบ่น้ำที่ดีปานไหนเนาะครับผมเนาะ มาไปครับผมพร้อมลุยครับผม
ใช่ถ้าเป็นเด่น
ครับผมพี่น้องครับนี่ หางบนลุมบะเทิมเลยพี่น้อง ขึ้นมาแล้วก็คือเติบอยู่ครับ แล้วน้องกำลังจุดครบเนาะครับเนาะ นี่ครับผึ้งอยู่ทางหลังนี่แหละ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวให้น้องขึ้นไปล้นครับ ผมจะได้นั่งลบพี่น้อง เดี๋ยวมันสิตอดครับ โอเคครับผม พออยู่บ่ได้เด้ครับผม ทำการจุดคบพี่น้อง คู่เดียวพี่น้อง
บ่เบิ่งควนเพิ่นน่ะ
บ่ โอ้ชายขาวอากหลากเลยครับผม
บ่ใช่
<laughs> แต่บ่รู้ว่าสิเต็มบ่เนาะครับเนาะ เพราะว่า ไงเบิ่งเสียนกระดืบมหาการครับผมครบก็ครบทรยศ
อืมนี่จะไหมตูดเจ้าของ
<laughs>
แต่ไม่ไม่น้อยพูด
โอ้ ลูกคือสีลึกๆพี่น้องชายมัน เดี๋ยวเบิ่งโอ้น่าสิเต็มพอดีแหละครับ
ดึงได้บ่
บ่รู้จะลองดึงเบิ่งจักหน่อย ดึงค่อยๆมือหนึ่งเกาะต้นมือหนึ่งดึงเครือ นี่เช่นกระดืบมหาการขึ้นบ่ได้ก็ถลายลงขึ้นเขาว่า
ผมจะเอาถ้อย
<coughs> น้องคอยบอกว่าเบิดแห้งแล้ว ดืบสามเที่ยวบ่ฮอดผึ้ง
ใครว่ากิน
<laughs> นู่นแหละเจ้าต้องดืบไปข้างบนนู่นแหละ คอยลงมาขึ้น คบกระตกเด้อครับเด้อ เบิ่งว่าน้องผมสิ ปัดมาหามือผมบ่ ถ้าปัดแล้วบินมาเนี่ยโอ้ยผมโดดต้นแล่นแท้ๆพี่น้อง
ต้มยาช่วยผมครับ
นั่นนั่นนั่นเจ้าสิทรยศอีกแล้ว ให้หอดงามเลยพี่น้อง เจ้าจุดครบไหมดู เจ้าแจกปอออกคอปอหนึ่งจุดก่อน เดี๋ยวมันสิตัวว่า
เอาถ้าพายหน่อยกับแบบนี้แหละ เจ้าจะคนทำไร เจ้าบอกคอยดู
นี่ อย่าได้ค้นคักๆว่าสั่นว่า สั่นละสั่นละโอ้ ช้าบยังเลือกว่ะแต่ก็ยังดีอยู่ ได้ลูกประมาณโลนึง ครับ
ข้างๆเด้อ
ข้างๆบ่มีครบตอดทึ่งๆกันนะดีแล้ว นี่
น้ำอยู่ใส่วะ
น้ำพี่น้อง ได้อยู่ครับโลนึง เจ้าแจ๋วครับผมผึ่งวัด ของหมักพันเต่า เขาว่าจะเป็นพันเต่าหลังบ้านเมื่อนี้พันเต่าตอกผึ่งวัด
ต่อคือว่า เราจะเอาคนบ่
เจ้ารีบปาดรีบลง มันสิตอดข่อยแม่ ตอดข่อยข่อยบ่อยู่น้ำเจ้าเด้
ฮะ
ตอดข่อยข่อยลงหนีเจ้าเด้
เจ้าหนี้ข่อยไปไหน
ข่อยย่านมือข่อยบวมเนาะ เจ้าสิโลยลงน้ำตี
บ่รู้ได้อยู่
<laughs>
ข่อยยิงแล้ว แผ่นตะกะแผ่นเดียว
โอ้สองแผ่นเถิด
ฮะ
มันจะใส่กระตาบ่ได้
โอ้
เร็วๆมันตอดข่อยแล้ว นั่นใส่หัวข่อยแล้วโป๊ะโป๊ะอยู่นี่ เดี๋ยวข่อยใส่ถุงมือกันเด้อ <laughs> ข่อยลบจักหน่อยกัน
บ่มีเกสร
เจ้าน่ะนะลีลาเต็มหัวข่อยเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
คือดังดีแท้
โอเคพี่น้อง ตอดดีขนาดครับผม เอาเจ้าลำรถ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตะตุงคอย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่พึ่งเต็มกล่องเลย โอ้ย โอ้ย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 เจ้าครบไม่ค่อยแน่ ครับผมพี่น้อง หางที่สองครับ แต่หางแรกก็ท้ายได้บ่ครับเดี๋ยวพี่น้องมันตอดครับแล้วลงต้นนี้มัน เจ็บไหม ตอดแต่บ่งสำคัญเนาะครับเนาะ ไปหางนี้ก็ ลงมาต้อนรับแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ก็แต่งตัวรอแล้วครับก็ บ่ปานใดเด้อครับนั่นตอกหัวแล้วครับแม่หนึงพี่น้อง ครับผมก็อยู่ต้นมะขามเทศทางออกนี่เนาะครับเนาะ ทางออกทางเขาครับก็ เป็นทางผ่านเทียนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะจังใดกันจังว่ากันพี่น้องไปย่างไปย่างไปก็ไปเบิ้งน้ำกันครับ ทางใดทางใดก็ตอดคือเก่าแหละพี่น้องเพราะว่า กินมันแห้งครับกินตัวมันแห้ง เอ้ยอย่าฝ่าตอดมือกันมันสิเจ็บ เดี๋ยวหยุดครบจังหน่อยก็ได้ครับเด้อ ทางนี้คาดว่าจะได้อยู่แปดโลห้า เดาเอาเนาะพี่น้องเนาะ รวมควันน้ำคือจะได้อยู่แล้วครับ โอ้ยครบก็ครบบ่ได้ไหมพี่น้อง
ถึงบ้านเจ้าคือตอนดีแท้วะ
เด็กในมันประตูเนี่ย
ฮะ
เด็กในมันประตู
มันก็บ่ได้ยานนะมาแต่ลังไส
ครับ ไปพี่น้อง เป็นรุ่นครับผม อยู่ข้างทางครับพังนี่ เดี๋ยวให้น้องขึ้นครับเดี๋ยวผมจะเป็นกำลังใจให้ผมหยันน้ำพี่น้อง
ส่วนใดที่มีน้ำผมขึ้นเลี้ยงเบิด
ต้นใดมีน้ำต้นมะขามเทศต้นน้ำหยังกระสร้างครับ น้องเมียนเบิด แต่ขั้นบนเคลื่อนน้ำให้ผมหมุนอีกแล้วพี่น้อง แต่ผมบอกว่าผมขึ้นบ่ได้ก็ต้องขึ้นคือเก่าครับ ผมย่านมันตอดครับผมเอาโอเคครับเดี๋ยวให้เบิ้งห้างผึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้อง คักอีหลีนะครับเด้อคนกับบ่ย่านครับ ปอดมาคักมาแน่เนาะพี่น้องเนาะ พุ่นคนป่าอยู่ทางเทิงพุ่น ไปจังใดอยู่ทางใต้กันนัวเอเลยปานปลาแดกพี่น้องพุ่นเออเออเออ
ไปอยู่บ่ได้
เจ็บครับ ครับ โอ้ย พุ่นคนป่า
ถูกแล้วบัดนี้
คนป่าอยู่พุ่นพี่น้อง ควนกับปานเตาถ่านครับแต่บ่ย่านควนแม่พี่น้อง ปัดปัดปะ คักคักผึ่งห้างนี่โอ้ เด็กไหนกับข้ามือ เจ็บตัวครับตัว โอ้ย นั่นนะพี่น้องงามครับ อักหลัก เกือบเต็มแผ่นหรือว่าเต็มแผ่นดูพี่น้องน่าจะเต็มแผ่นพอดีครับท่านนี่ ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ สุดยอดแห่งความงาม ใหญ่ๆเหี่ยวๆอาดหลาดโดดครับ
พยายามมีคันอีกกล่องสิเด้
งามครับงาม หาโลแปดได้บ่
ฮะ
หาโลแปดบ่
ฮะ
หัวน้ำหาโลแปดบ่ล้อมคอน
โอ้ยได้อยู่ ค่อยตายกับถ่ายคลิปคือเก่า ถึงเวลากระถอด ใส่เห็ดอย่างวะ มันถอดแล้วพึงบอกมันถอดแล้วมันถอดแล้ววะ เน่งมันไหวเน่งมันไหวปะ
นำมันโลดว่ะ
หามีดไปก่อน
เก็บเกสรมานำ สั่นละ อันใดให้มันเปื้อนยามเปื้อนรถ
โอ้ย
เจ้าทะลุจนน้ำหายเบิดไปแล้ววะ
ฮะ
ทะลุน้ำหายเบิดไป
เจ้าจะจักแผ่น
สองแผ่น
นึกว่าอยากได้แผ่นเดียว
แผ่นเดียวกับมาป่ายากคือเก่า
แต่เย็นดูครับผม
เตรียมงานละโมบโลภมาก
ทิ้งมาออกบ้านต้องได้ล้น
เจ้าจับชายก่อนเด้อมันจะขาดเด้จับชายก่อน
ฮะ
เจ้าก็บอกแมวมันออกเนี่ย งาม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 เจ้าโซ่ให้คอยเห็นแน่ นี่อักลากอักลากพี่น้อง
วางปุ๊บตบดากมันพวก
ลองน้องโอ้ย ดากแหลมตบค่อยๆกับเขา เจ้าเลี้ยวไปใส่น้ำน้ำเด้อ
แม่คือหมากแต่วะ เอาครับเอา
นี่อากรากเลย เจ้ามีถุงไปจักหน่อยเจ้าคือเอาใส่เบิด
ดูดน้ำข่อยเบิดแล้ววะ
เจ้าซาโพดเนาะ
ผึ้งก็ปูมากลังนี่
น้ำดีผึ้งตัวผู้หลาย
ขาดว่า
ได้อยู่ครับสองโล ถ้ารวมค้อนกันจะหาโลแบบผมว่านั่นแหละพี่น้อง
บ่มาบ่ลง
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปรอรับยามรับของนะครับเนาะ เอา คลิปนี้ก็น่าสิพอทำนี้ละพี่น้อง ก็จังไหนก็จังว่ากันไหมนะครับเนาะติดตามกันในคลิปหลังก็ได้ครับผม ครับ ก่อนที่จากกันไปก็ฝากพ่อแม่พี่น้องครับผมไปกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำด้วยครับเด้อไปครับผมสวัสดีครับ